ครับต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของการเมาแล้วขับนะครับซึ่งเชื่อว่าบางคนอาจจะมีบางท่านอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับหรือได้รับรู้ตามที่เป็นข่าวมาว่าผู้ขับขี่ในบ้านเราเนี่ย มีการดื่มสุราและขับรถกันเยอะนะครับขับรถกันมากก็มาเรียนรู้กันต่อไปนะครับ การเมาแล้วขับเนี่ยก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งเป็นปัจจัยด้านคนนั่นเองในหัวข้อปัจจัยด้านคนนะครับซึ่งรวมในของการเมาสุรานะครับแล้วก็พอเมาสุราเนี่ยทำให้อะไรการตัดสินใจช้าลงตอบสนองต่อถนนต่อรถช้าลงนะครับเมื่อปีหกห้าเนี่ยมีการบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมเพิ่มโทษเกี่ยวกับเรื่องการเมาแล้วขับขึ้นมานะครับถามว่าเป็นประเด็นไหนก็มีการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำในข้อหาขับรถขณะเมาสุรานะครับ คือปัญหาทางด้านกฎหมายคือที่ผ่านมานะครับยังมีผู้ทำผิดซ้ำนะครับแล้วก็ศาลก็ยังมีแนวโน้มใช้ดุลพินิจในการรอการลงโทษ นะครับแล้วบางทีศาลท่านก็ไม่ทราบว่าผู้ขับขี่ที่ตัดสินลงโทษไปเนี่ย แล้วก็ให้โทษจำรอลงอาญาเนี่ย เคยกระทำผิดมาก่อนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการกระบวนการแก้ไขในกระบวนการนิติบัญญัตินะครับกำหนดเพิ่มโทษผู้ทำผิดซ้ำให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นความผิดเรื่องฟ้องต่อศาลจังหวัดนะขณะที่แต่เดิมเนี่ยข้อหาเมาสุราเนี่ยเป็นโทษศาลแขวงนะครับแล้วก็มีการกำหนดให้ศาลลงโทษจำคุกและปรับด้วยตามเนื้อหานะครับตามสไลด์เนี่ยก็จะบอกว่าการนำผิดครั้งแรกนะครับจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับแต่พอทำผิดซ้ำเนี่ยนะครับถ้าทำผิดซ้ำภายในสองปีนะครับก็จะเพิ่มโทษกลายเป็น double กลายเป็นอะไรจำคุกไม่เกินสองปีนะครับปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแล้วก็มีการเขียนในมาตราว่าให้ศาลลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอนะครับนอกจากนี้ยัง มีเรื่องของการอะไร ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะครับหรือถูกเพิกถอนใบขับขี่ได้ด้วยนะครับอันนี้ครับเป็นโทษของคนดื่มแล้วขับนะครับเมาแล้วขับนะครับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีมาตามตารางแต่ถ้าเกิดเมาแล้วขับก่อให้เกิดอันตรายคนอื่นก็จะมีโทษสูงขึ้นเป็น หนึ่งถึงห้า ปีส่วนเมาแล้วขับทำให้คนสาหัส ก็ได้เป็นโทษจำคุก สองถึงหก ปีเมาแล้วขับทำให้คนตายก็เป็น สามถึงสิบ ปีนะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่บัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ตีทับหนึ่งนะครับผู้ใดกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีวรรคหนึ่งและได้กระทำผิดซ้ำ อีกภายในสองปีนับแต่กระทำผิดครั้งแรกต้องโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เห็นไหมครับก็ดูน่ากลัวทีเดียวนอกจากโทษสูงขึ้นแล้วนะครับก็ยังศาลก็มีสิทธิ์สั่งพักใช้ใบอนุญาตด้วยนะครับ ส่วนมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีทับสามนะครับกล่าวไว้ว่าอะไรผู้ใดกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีนะครับ และได้กระทำผิดซ้ำอีกภายในสองปีนับแต่ วันที่ทำผิดครั้งแรกให้ศาลลงโทษ จำคุกและปรับด้วยเสมอคือเหมือนกับเป็นการพยายามบอกให้ศาลเนี่ยลงโทษจำคุกและปรับเสมอจะไม่ให้ให้จำแล้วเราลงอาญาแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มโทษผู้กระทำความผิดในข้อหาขับรถเมาสุราที่เป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะนะอย่างเช่นรถแท็กซี่รถป้ายเหลืองนั่นเองนะครับก็จะมีการระวังโทษสูงกว่าคนทั่วไปอีกหนึ่งในสามนะครับรวมถึงเพิ่มโทษผู้ทำผิดข้อหาขับรถเมาสุราถ้าผู้นั้นไม่มีใบขับขี่ก็จะระวังโทษสูงกว่าบุคคลทั่วไปอีกหนึ่งในสามเช่นกันพอทำผิดครั้งที่สองภายในสองปีแล้วเนี่ยโทษสูงขึ้นแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยพนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ทำผิดฟ้องศาลแขวงถูกไหมครับเป็นการฟ้องวาจามีการฟ้องที่รวดเร็ว ขั้นตอนก็จะมากขึ้นละครั้งที่สองเนี่ยต้องไปฟ้องศาลจังหวัดนะครับหรือศาลอาญาอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปฏิบัติในการสอบสวนของคดีเมาสุรานะครับอันนี้ก็ให้รู้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเวลาท่านไปเกิดเหตุรถชนเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบต้องมีการตรวจสอบแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ทุกรายนะครับถ้าเกิดพบว่าผู้ขับขี่รายใดมีแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับก็จะต้องถูกตรวจสอบในระบบด้วยว่าเคยข้อหาหรือเคยทำผิด เกี่ยวกับการเมาสุราภายในสองปีมาก่อนหรือไม่นะครับไม่มีประวัติก็ฟ้องศาลแขวงปกติแต่ถ้าเกิดมีประวัติภายในสองปีปุ๊บทำยังไงก็ต้องฟ้องศาลจังหวัดเลยเพราะว่ามันมีเหตุเพิ่มโทษนะครับนอกจากนี้พรบจราจรฉบับที่สิบสามเมื่อปีหกห้าเนี่ยก็มีการบัญญัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ หรือสารเสพติดในกรณีที่ผู้ขับขี่หมดสติด้วยนะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าผู้ขับขี่ไม่ให้ความยินยอมเนี่ยจะไปเจาะเลือดอะไรก็ลำบากนี่ก็เลยมีการแก้กฎหมายให้สามารถเจาะเลือดได้นะครับโดยที่พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถแจ้งให้แพทย์ทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจปริมาณแอลกอฮอล์โดยที่ไม่ต้องอาศัยความยินยอมได้ในที่ผู้ขับขี่หมดสตินะครับหรือได้รับอันตรายแก่กายจนไม่อาจให้ความยินยอมก็จึงเป็นที่มาที่ว่ามีผู้ขับขี่บางท่านเนี่ยนะฮะเวลามีเหตุเมาสุราแล้วขับรถแล้วชนเนี่ยนะฮะเขาถึงไม่ยอมอยู่ตรงนั้นนี่ฮะเขาถึงไปให้พ้นจากตรงนั้นนะครับเพราะถ้าอยู่แล้วก็จะถูกบังคับให้ตรวจได้นะครับไม่ว่าถ้าไม่ยอมทดสอบทางลมหายใจก็จะถูกแพทย์สามารถตรวจพิสูจน์ทางอื่นได้นะครับครับอันนี้ก็เป็นตามสไลด์นะครับเป็นระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นไหมครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจพิสูจน์ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้ขับขี่หรือบุคคลที่อาจเป็นผู้ขับขี่ ซึ่งอยู่ในภาวะหมดสติหรือได้รับอันตรายแก่กาย จนไม่สามารถให้ความยินยอมได้ ในที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับก็ประกาศราชกิจจาเมื่อ เจ็ดตุลาหกห้านะครับเนี่ยก็เลยเป็นระเบียบตลอที่ออกมาเพื่อทำให้อะไรพนักงานสอบสวนสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นสามารถแจ้งให้กับแพทย์สามารถเจาะเลือดนะครับผู้ไม่ให้ความยินยอมได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกฎกระทรวงฉบับที่สิบหกแล้วก็ฉบับที่สิบเอ็ดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจลมหายใจเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์การที่มีผู้ขับขี่บางท่านเนี่ยปฏิเสธนะครับซึ่งกฎหมายก็ให้สันนิษฐานว่าการปฏิเสธไม่ยอมให้ตรวจเนี่ยมีค่าเท่ากับเมาแล้วขับแต่ส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนหรือตัวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะพยายามตรวจวัดให้ได้เพื่อให้เป็นหลักฐานแน่ชัดในการดำเนินคดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิเสธไม่เป่ามันก็มีค่าเท่ากับกฎหมายสันนิษฐานไว้ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับให้ถือว่า ผู้นั้นเมาแล้วขับเนี่ยก็เลยจะมีตามภาพเห็นไหมครับมีอะไรเนี่ยเสียอะไรเนี่ยเสียเบลลี่ยื้อไม่เป่าเห็นไหมครับแล้วก็สุดท้ายก็รีบขึ้นรถไปเลยจากที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นกฎหมายที่บัญญัติออกมาเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถบังคับกฎหมายได้ดีขึ้นนะครับ